การใช้ถุงกระสอบพลาสติก นอกจากจะเป็นการสิ้นเปลืองแล้ว ยังเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอีกด้วย เพราะนอกจากจะเป็นมลภาวะเมื่อใช้เสร็จแล้ว ยังย่อยสลายยากอีกด้วย แต่จะดีแค่ไหนหากเรานำถุงกระสอบพลาสติก มาทำเป็นกระเป๋าสุดกิ๊บเก๋ได้ และนี่ก็คือดานายากระเป๋าที่ทำจากถุงกระสอบพลาสติกครับ ที่นอกจากจะเป็นการนำขยะมารีไซเคิลแล้ว ยังเป็นการสร้างอาชีพได้อีกด้วย
ค่ะจุดเด่นของกระเป๋าแบรนด์นายานะคะ คือการนำเอาพลาสติกนะคะที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เป็นพลาสติกถุงปุ๋ยนะคะ ที่คนไม่ค่อยนึกถึง แล้วคนส่วนมากก็จะนำไปใช้อย่างอื่นกันเนี่ยค่ะ เรานำพลาสติกถุงปุ๋ยนะคะ ซึ่งย่อยสลายยากนะคะนำมาตีเกล็ดเพิ่มมูลค่าสินค้า แล้วก็ให้นำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าให้เรากลับบ้านนะคะ ลองไปนำของที่อยู่รอบตัวเราที่เหลือใช้นะคะ ลองกลับมาดูซิว่ามันทำอะไรได้ใหม่บ้างหรือเปล่าเพื่อเป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกทางหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณดานยา คงลาภอำนวย เจ้าของธุรกิจดานยากระเป๋าถุงกระสอบครับ